มาแล้ววันนี้เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
MORKREDD
ใช่มันอ่านอย่างงี้เหรอ อื้อฮือ
เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นเกมในคีย์บอร์ดเดียวกันอะ
เออ
แปลกนิดนึง
ไม่มีจอยอะดิ
เออแปลกนิดนึง มันเป็นอะไรทำไมมันนอนตาย
ไม่รู้
อ๋อเพราะว่าดวงไฟนี้มันมาให้มันให้เราตื่นไง
เนี่ยนะแสงเนี่ยเห็นเปล่า เชี่ยมีศพด้วยอะ
ใช่จ้า แล้วมันจะพาไปไหนอะแล้วถ้าไฟพาไปที่อันตรายเราก็ตาย
นั่นน่ะดิ
เอ้ยหนูงงทิศนิดหน่อย
เฮ้ยอ้าว
หอยงะเราไปเดินหองทำไมอะ
<laughs> พี่ไปมองตัวเธออะดิเดี๋ยว sorry ว่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่ๆโอ้โฮแล้วแม่งต้องมาเริ่มใหม่อย่างงี้อะนะอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดบือ
หืม
อย่าเบียดบือ
หลบไปดี อย่ามาตัดนกเอ้ยเดี๋ยวฉันตุย
อย่าเบียดบือ
เอ้าโอ้เงาต้นไม้พี่เดินขวาหนูเดินทางซ้าย
เอาเธอ อะไรนะพี่เดินขวา
หนูเดินซ้ายเราจะได้ไม่ชนกัน
ไม่ได้มันต้องอยู่ตรงกลางดิถ้าอยู่ดีๆมันแบบ
ก็ประมาณกลางของเลนนี้ไง
สแวปแป๊บ ถ้ามันสแวปแป๊บเปลี่ยนข้างขึ้นมาก็ซวยอะสิ นี่เห็นเงาไหมเนี่ยที่เธอตายเนี่ย
เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
left shift right shift โอเค
ปิดทำไมอะเราต้องเปิดเปล่า
เปิดแล้วจะเดินไปไง
อ๋อโอเค เชลโล
เฮ้ยหนูนึกถึงเกมอะไรรู้ป่ะ
เกมอะไร
น้ำกับไฟแล้วกูมองไม่เห็นทางแล้วกูมองไม่เห็นทาง
น้ำกับไฟเกมอะไรอะ
น้ำกับไฟอ่ะไม่เคยเห็นหรอ
คบกันทีไรก็เรื่องใหญ่อะ แล้วมันออกได้ไหมเนี่ยพี่ว่าออกได้นะมีแสงอะโอเค
น้ำกับไฟ
หมากับแมวก็ไปไม่ดูไม่แล้วมันให้เรามาอันนี้ทำไมอะ
เอ้ยเราตามดวงไฟไปเปล่า
ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าเราจะต้องมานั่งเล่นในคอมเดียวกันนึกว่าเกมมันจะแบบว่า Co-op แบบ
จริง
คนละเครื่อง
จริง อืม อ่าสว่างจ้าเลยทีนี้ เดี๋ยวไปด้านนี้ก่อนมันจะได้หยุดวิ่ง
แล้วแบบว่าหลังเราแม่งมีไฟด้วยนะ
ใช่งั้นแสดงว่าถ้าเราเดิน
ถ้าเธอคือแบบถ้าเธอไปยืนหลังพี่อะก็คือแบบว่า
ใช่ ตุยเลย
ดองเดะ เฮ้ยแน่ๆ
เบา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 
เฮ้ยเราควรเลื่อนไปดูข้างล่างหน่อยไหมแบบว่าแบบสำรวจ map หน่อยดิ
อุ้ยเหี้ยหนูจะโดนเงาพี่
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
หนูโดนพี่โดนเงาหนูใช่ไหม
เธอเอาตูดมาบังพี่อะ
ขอโทษ
ไปทางนี้
พี่โดนเงาเสา
<laughs>
อุ้ยอยู่ใกล้กันอย่ามาอยู่ใกล้กันวะ เงาเสา
พี่เองน้องพี่เองน้อง พี่เองน้อง อันนี้คืออะไรอะ เดี๋ยวๆต้องไปหยิบต้องไปหยิบอันนั้นเปล่า
เดินดูก่อน
เออนั่นๆ
ในชิป อ่าฮะ
เชลู
พี่ดันพี่ดันพี่ดัน
อื้อฮือเสียงเป็นไรเนี่ย
พี่แดโอเค
เฮ้ยๆๆๆ โอเค checkpoint เฮ้ยๆๆๆ เฮ้ยๆๆ เฮ้
อ้าว
เดี๋ยว
พี่แรงน้อย พี่ต้องดันทางนี้มา
ใช่เหรอ นี่เหรอ
พี่ดันจาก
ที่พี่ก็ดันอยู่นะเนี่ยมันไม่ขึ้นวะ
ดัน มันอาจจะไม่ให้ขึ้น เราต้องดันไปข้างหน้าแทนเพื่อจะเห็นข้างหน้า
อ๋อโอเคงั้นพี่ขึ้นไป
โอเคหนูดัน
งั้นพี่ขึ้น พี่เหยียบแล้ว
โอเค โอ้ยเราต้องเหยียบว้าย ไอ้นี่มัน
อ้าว
พี่ต้องเหยียบก่อนอ่ะมันสับหนูอะ
อะไรอะ มันทับหัวเหรอ
มันสับหนู
โอเคๆเอาใหม่ๆ
เหยียบ
<chuckles>
โอเค
พี่เหยียบแล้ว
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เฮ้ย
<laughs>
ลืมอะสิ
เหี้ยเสียวตูด โอเค ทีนี้พี่ต้องระวังเงาหนูละ
เธอต้องแบบว่าเฉียงซ้ายหน่อย มันกดลงพร้อมขวาได้นะมาเข็นมา โอเคทีนี้ก็ไปข้างบน
เอาขึ้นหนูต้องเข็นขึ้น
เดี๋ยวๆๆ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 
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ทำเองดีกว่าไป
โอเค
ว่าจะเปลี่ยนสลับหน้าที่กันสักหน่อย
โอเค
เหี้ยระแวงเหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี่ย
เออมันแม่งลุ้นเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอะ
น้ำมันเหงือก
ทำไมน้ำมันเหนือก
น้ำฝน
น้ำมันเหนือกมาจากไหนวะ ต้องทำไงต่ออ๋อมันมีข้างบนตรงนู้นเดี๋ยวต้องดันกลับมาก่อนน่ะสิ
เราต้องไปไหนต่อต้องดัน อ้าวงั้นพี่ดัน
เธอต้องไปเธอต้องไปแล้ว
ดันมาดันมา
อืมโอ้โฮเล่นยากเหมือนกันว่ะเหี้ย
เออจริงตอนแรกหนูนึกว่าง่าย ขึ้นเลยนะ
เอาทีละนิดทีละหน่อย
อ่ะมาแล้ว
แป๊บๆๆๆๆ
พี่ก็ต้องดันไปข้างหน้า
ใช่แล้วก็เดินตามเดินตาม
คือตอนนี้กูไม่เห็นตัวเอง
ไป โอ้โฮคู่หู Duo
ไป
อ้าวเธอไปเหยียบน้องทำไมอะ
อ้าว มันต้องเหยียบเหรอ
อย่า
ดุนเข้าไปดุนเข้าไป
น้องมะเหนือกน้องมะเหนือกตายแล้วเฮ้ยอย่ามายืนหลังดิเอื้อ
พี่ดุนพี่ดุน
โอเค ถูกไหมอย่างงี้คือถูกใช่ไหม
อืมคิดว่าถูก
อาเธออยู่ข้างหน้าเลย พี่ว่าอย่างงี้ไม่ดีเท่าไร พี่ว่าไม่ดีเท่าไร อ้าว
พี่ไป
ต้องซ้ายต้องขวา
อ่า
ไปอย่างรวดเร็วเพราะเราเซียนแล้ว
ถูก
เราเซียนเด๋ออย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบน้องมันด
เหยียบ
โอ้โฮ
เชี่ยตัวมันเหงือกเยอะมาก
เหี้ยมะเนือกมาก แย่แล้วอย่างงี้
เหยียบก่อน
เธอเข็นมา
เหยียบตัวมันเหงือก
ไม่ต้องเหยียบหรอก อย่าไปทำร้ายน้องเขาเลย
เดี๋ยวมันถ้ามันกัดเราล่ะ
ถ้ามันกัดมันกัดไปนานแล้วถ้ามันกัดอะ
มันอาจจะโง่ตอนนี้ไงแต่เดี๋ยวถ้ามันโตขึ้นนะ
กูเหยียบด้วยอะ
เออเหยียบให้หมดเลย เกะกะลูกตาเหยียบไป
โอเค
ไปไปไป
เฮ้ยอะไรวะ ต้องหมุนไปหยิบนี่ก่อนอะ โอ้โฮแม่งแบบเล่นกับมุมแสง ใครเป็นคนคิดเกมนี้วะ
เออ
เจ๋งเนาะ
ยากนะ
ไป
หมดเลยนะ
พี่แบกมาแล้ว
ทำไมมันหนักจัง
<chuckles> เป็นเปล่าเนี่ย
อ๋อ หมุนผิดมันต้องขึ้นลง
เดี๋ยวๆๆๆโอเค เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยเกือบอื้อฮือกูเกร็งตูดรอแล้วเมื่อกี้
<chuckles> <chuckles> ลืมดู คือยุคนั้นไม่มีไฟฉายเหรอกูถามแค่เนี้ย
มันคือยุคไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
มาอ๋ออันนี้ไม่เป็นอาจจะเป็นดวงวิญญาณ แล้วเราเป็นตัวอะไร
เออ เราเป็นยานเป็นดวง อะไรอะ
อุ้ยดูดิอ๋อเทว
เทวดา เห็นไหมมีปีกเว้ยแสดงว่าเราแบบว่าอันนี้เปล่าเราเป็นแบบว่าเทวดา ไปส่งจิตวิญญาณสู่สวรรค์ <chuckles>
ไม่ใช่เราอาจจะเป็นเทวดาที่ถูกคำสาปมาว่าต้องเข็นไอ้ลูกนี้ตลอดชีวิต
เพื่อ อะไรเนี่ย
กดดิ เออ
อะไรวะมันตบแล้วมันทำอะไรได้วะเฮ้ยเธอๆๆ
ไปทางไหนอะ
คืออะไรวะเข็นเข็นเข็นมาก่อน
อ๋อมันอาจจะเป็นแบบ ไฟเอ้ยมันเป็นน้ำปะ เหมือนแบบไว้ทำอะไรให้พุ่งสักอย่าง
อืมเป็นลมไม่ใช่เหรอ
เออว่ะอาจจะเป็นเออว่ะลมเว้ย
นี่มา checkpoint ก่อน
อ๋อนี่ไงทำมันทำให้กลิ้งหรือเปล่า
checkpoint ก่อนมา checkpoint ก่อน
ทำไงต้องเอาตัวเข้าไปเหรอ
เดินเดินมาเดินมาเดินมา โอเค
โอเค
นี่ อ้าว
พี่ลองกดเล่นเล่นหนูว่ามันอาจจะทำให้ลูกบอลหมุน
อ้าวมันน่าจะต้องเอาออกมา นี่ไงต้องให้ไอ้ลูกเนี่ยเห็นลูกนี้เปล่า
อืม
ให้ลูกเนี้ยมันออกมาทางรูนี้เว้ย
อ๋อ
เออเธอไปตบดิเธอไปตบดิ
อืมเดโดนไหม
ตบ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 เสาอะ
โดนไหมไหมอ๋อได้ละ
เห็นไหม
จริงด้วย จริงด้วย
เชี่ยอย่างเซียนอย่างช่ำอย่างปะล่ำปะเหลือ
หนูเอาเองหนูเอาเอง
ต้องเข็นมามันวางตรงนี้ No no no
ไหน
behind you อะ
behind ข้างหลัง
นี่ๆๆเออใช่นี่ๆๆ
อ๋อตาถั่ว โอเค ไปไปไป
เฮ้
หุ
ยอย่ามาเบ๊อะอย่ามาแบ๊ะอย่ามาโบ๊ะๆ
ย <chuckles>
อะไรอย่างงี้
checkpoint
อ้าวแล้วทางไหนอะทีนี้
เอาเลือกทางไหนก่อน ไปข้างหน้าก่อน
ข้างบนไหม พี่ว่ามันน่าจะจบที่เดียวกันแหละ
พี่เข็นมา โอ้ชีวิตจริงนี่กูกลัวขี้แตกเลย
เนี่ยพี่ยืนเงี้ยพี่ขาสั่นตายห่าเนี่ยกลัวความสูงอะดิ
เออ จริง เฮ้ยเอามันมา checkpoint ก่อน มามา
ไปเหยียบสิ
โอเค
อ้าว
อ้าว
แล้วไปไงอะ
พื้นมันเอียงพื้นมันเอียง เฮ้ยร้องวิ่งมา
อ้าวเชี่ยแล้วไปไงอะ <chuckles> เฮีย
เดี๋ยวเราต้องคิดก่อน
ไม่พี่รู้ละพี่เลย Don't be close to me bro
โอเคโอเค
นี่เธอไปอยู่ฝั่งนั้นเธอไปอยู่ฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นขึ้น
เอ้ยเอาอีกแล้วขมิบตูดแล้วเนี่ย
ขอโทษ ฝั่งนั้นคือฝั่งไหน
ดันมาดันให้มันมาอยู่ตรงนี้ก่อน
ไม่ให้ไหลใช่ไหมพี่คอย
ให้มันไหลให้มันไหล ให้มันไล่ให้มันไล่ให้มันไล่ตรงนี้ เออแล้วเธอก็ไปเหยียบฝั่งนู้น
มาแล้ว
แล้วเธอเห็นทางลงไหม
เห็น
เนี่ยทางลงล่างขวาจอเห็นไหม
เห็น เห็น
เออนั่นแหละ ต้องวิ่งลงไปเว้ย
หนึ่ง สอง
ไปมึงพร้อมยัง
ครับ
หนึ่งสองสาม
อ้าวกูรีบเกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่เธอต้องวิ่งลงทางนี้เงาะ
อ้าวโทษที
นี่ เห็นไหมน่ะ
เห็น
เออพร้อมยัง
ครับ
ต้องรอให้ลูกมันไหลก่อนนะ
แล้วค่อยวิ่ง
ใช่ให้ลูกมันเลยเนี่ยน่ะ
โอเค
เลยไปดอกแม่
ไป
ไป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  โอ้โหไปไปไป น้ำลายไหลเลยเฮีย
อีโดนนิ้วฉัน
ทางไหนอ่ะเอาแล้วข้างบนคืออะไรอ่ะ
นี่ไงต้องมาทางนี้เอ้ย
เออบะฉุยโทษครับ
เสียใจเต้
sorry
ไม่เป็นไร เย่
แล้วข้างบนคืออะไรข้างบนนั่นน่ะ
ต้องหมุนอะไรอีกไหมอะ
ข้างบนนี่คืออะไรบันได
เอ้ยทางซ้ายนี่มีทางต่อนะ
อ่า
ไปดูไอ้บันไดก่อนไหม
เธอไปดูบันไดก่อนดิมันแบบ เฮ้ย มันไขข้อสงสัยอะดิ
เฮ้ยมันมีไฟรอบๆเมื่อกี้เห็น ปะ
stop stop ยังไงมันก็เข็นขึ้นไม่ได้ว่ะ
ใช่ คิดแบบนั้น
เข้ามาดูก่อนพี่ว่าเข้ามาดูก่อน
โอเค
ลองมาเข็นดูก่อน
โอเค
เฮ้ยไปตรงนู้นดิพี่จะโดนเงาเธอไหมเนี่ยเงา
อ๋อลืม มันก็ขึ้นได้หมด
ขึ้นไม่ได้
นี่มาทางซ้ายมันมีทางอยู่เนี่ยมันโซ่
แล้ว
เอามันกั้นทาง
อ้าวแล้วจะไปเปิดยังไงวะทีเนี้ย นั่นไง นั่นไง
อ่า ขึ้นไม่ได้
น่าต้องขึ้นจากบันไดทางนั้นจริงๆด้วย
จริง
พี่เดินหรือเธอเดิน
หนูเดิน
เธอเดินพี่หมุน แม่งมองไม่เห็นแหละ ไปแม่สาวน้อย
โอเควิ่งวิ่งวิ่ง ทำไมท่าวิ่งมันตลกอย่างหยุด
ก็ ไปแล้วเธอก็เดินลงมา
โอเค โอเค
โอเค
พี่ก็เข็นมา
ไอ้นี่อีกแล้วลมตด
โอเค
ลมตด
หนูเอง
ไปกดเลย
ดูอะไรอ่ะ
ฟัง เอ้า
ทีนี้หนูต้องกดอันนี้พร้อมพี่ ต้องกดพร้อมกันเพื่อให้บึ๊บบึ๊บมาตรงกลาง
ใช่เหรอ บึ๊บบึ๊บ
ใช่หนูกดก่อนทีนึง
เชี่ยความคิดดีว่ะ
ยัง
ฮะ
เนี่ยอันเนี้ยเราต้องกดพร้อมกัน
เฮ้ยมาโดนเงาเธอเงียบเงางี้
หนึ่งสอง
บึ๊บ ฮะ
พี่ไป พี่ไปนู้นอย่าเพิ่งกดนะ บอกว่าอย่าเพิ่ง
เออขอโทษครับขอโทษครับ
หนึ่ง สองพี่กด เป็นไง
ชี้ หยิบมาละมีเสียงเด็กด้วยว่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินไปเดี๋ยวหนูเข็นก่อน เสียงหินขูด
ฟังดีๆดิ ฮะ
ไม่อาจจะเป็นเสียงออร่าแบบวิ่งวิ่งวิ่ง ช่างมันเถอะ อืม
<laughs>
<laughs> อุ้ยทำไมมันซูมเอาขนาดเนี้ย
น่ากลัวชิบหายอะไรวะเนี่ยหลุมอย่างลึกอะ
เฮ้ย ดีว่ามัน กั้นทางให้ถ้าเราเข็นหล่นนี่ ยากเลย
เออเนอะมันเข็นรถได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ถ้าหล่นหล่นไปนานแล้ว
หลุมอย่างลึก
ไป
เชี่ย demo อย่างนานเลยเนี่ย
กำลังจะพูดเลย
ไปเธอไปเข็นมั้งสิ เปิดข้าง
เฮ้ย
ฮะ
ดึงหินว่ะ
เธอต้องไปอีกข้างหนึ่งปะ
อ๋อหนูต้องออกมาก่อน อ๋อ
แล้วปล่อย
พี่เข็น
เฮ้ยไม่ใช่นี่
ต้องมาทางนี้ ถูก พี่เข็นมา
อืม
เหนื่อยไหมเข็นอยู่คนเดียว
ใช้ได้เลย
โอเค
อ้าว
มันต้องมีใครคนนึงอยู่ข้างล่างอ่ะ
เธอออกมาจากเงาก่อนดิ
จบเกม game over เลย
ใช่เหรอ
มันต้องมีใครคนนึงอยู่ข้างล่างเมื่อกี้หนูไม่นึกว่าพี่วิ่งขึ้นมาข้างบน
โอ้โฮ จบละ
งั้นเราต้องฆ่าตัวตุยกัน
เธอไปตายดิ งั้นเธอรออยู่ข้างล่าง
พี่จะขึ้นไปทางข้างบนบันได
ใช่
งั้นหนูต้องเข็นต่อเอง
ไป let's go ไป let's go เฮ้ยโอ้โฮ
ไปแล้วนะ แล้วหนูอะ
ลงไปสิอ้าวลงไม่ได้เหรอ
ลงไม่ได้
อ้าว อ้าวลงไม่ได้แล้วไปไงอะ
อันนี้หนูเสียสละเอง
อ๋อ
อ๋อ
มันถูกแล้วเมื่อกี้
โอเค
ก็คือไอ้กำแพงที่เปิดให้ ไอ้กลมมะเดื่อกเนี่ยมันไหลไปอ่ะ
อืม
ไอ้กำแพงอะมันเรายืนบนกำแพงได้ไง เธอ
เออนั่นแหละ
มาบันไดกับพี่เลยมาบันไดกับพี่เลย
บันไดไหน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
แล้ว
เปิดเออ
อ้าวแล้วหนูทำอะไรต่อ
เปิดให้มันไหลลงก่อน เออแล้วก็ปิด แล้วก็ปิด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 ปิดปิดปิด
เราก็เดินออกมา
ใช่เอ้ยมันจะกึ๋ยมาปื้มโอ
โอ้ยมันลืมอ่ะ
้ เฮ้ยเธอโดนเงาหงุม
พี่ไป หนูไป ทำไมเขาทำเกมงงจังหนูเดินไม่ถูก
ไม่กดพร้อมกันสิ กดพร้อมกันเออ
มันควรจะหน้าหันทางนี้ก็ต้องกดขึ้นไงมันงง
มันเฉียงไง ไม่จริงอ่ะพี่เปิดแล้วนะ ระวังเงาหงึมระวังเงาหงึม
โอเค
อ่ะเธอไปก่อนเพราะว่าพี่เดินลัดไม่ได้
หนูกด
อืม ปิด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  เอาไปเว้ย ผ่านละตายไปกี่รอบวะเมื่อกี้โง่
5-6 รอบได้ไหม Stop please มันต้องไปทางไหนต่อ
<laughs> Stop ผิด ไม่รู้อ่ะเนี่ยเราเข็นเข้ากลางรูนี่แหละ
อ่าพี่เข็นพี่เข็น
โอ้โหแล้วอะไรมันเยอะแยะวะเนี่ยชิบหายละ
มันมีวงสองชั้นเห็นเปล่า
แล้วคือเราต้องเข็นเนี่ยเหรอ
นี่ไงเราต้องไปซ้ายขวา
แล้วพี่ต้องไปดึงนี่เหรอ ไม่ดิ ไอ้ฝั่งนั้นยังไม่เปิดเลยอ่ะ
มันต้องหมุนทีละคนหนูว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ลองหมุนดิ นี่ไง
ใช่
เอ้ยอ้าวแล้วพี่ก็ติดเงาหงึมมาเด็เนี่ย
งั้นหนูก็ต้องหมุนเงาเหงืม มันหมุนพร้อมกันแสดงว่ามันหมุนได้ทีละคน
เจอละ
เฮ้ยพี่ตุยพี่ตุยพี่ตุยอย่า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 
เดี๋ยวๆๆก็เห็นละ ได้ไหมวะ ที่นี่กูโง่เหรอวะ นี่เขียนอีกได้ปะ เข็นตามพี่มาหน่อยดิ
หมายถึงอะไรเอ่ย
เข็นไฟตามพี่มาหน่อย
เป็นไฟตามพี่
ลุนมาลุนมา
ลุนดุน
โอเคพอ stop stop please stop please
โอเคโอเค ไปไงอุ้ย
back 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 กลับ
ไปไหนอะ
กลับไปที่เดิม ปึ๊บ แล้วก็เข็นอันนี้
เออพี่เก่ง
นี่ไง
เออพี่เก่ง
เชี่ยงเจ๋งแจ๋ว เปิดที่ฝั่งนู้นอะ
เออนี่พี่เก่ง
เกม puzzle ขอแค่บอกพี่น้อง
หนูสับสนว่าสรุปมัน เออช้าหน่อยช้าหน่อย แต่มันทับฉัน
โอ้ no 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 oh shit oh
เหี้ยอะไรเนี่ย เบาเบาเบา
อืม มาดิมาดิเดินมาดิ เชี่ยน้องมาเหนือกมาอีกแล้ว
ตัวมาเหนือ มาทำไม
ดูใบไม้ข้างล่างดิ
เฮ้ยแล้วตัวเราหล่นปะอ๋อตัวเราไม่หล่น
หล่นหล่นหล่น
ตัวเราไม่หล่นแต่ลูกแก้วอะหล่น เฮ้ย คนแปลกหน้า
ตัวอะไรนี่ มึงใครอ่ะ เราต้องเข็นไปไหนอ่ะ
ไม่รู้หนูแค่จะเอาตัวออกมาเฉย เรา checkpoint ยัง
โอเคพี่เห็นไอ้สวิตช์อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
มันงงปุ่มวิ่งอ่ะอ่ะแล้วไงต่อ
โอเค เฮือกกูแตกไอ้เหี้ยโดนเงาโซ่ เงาโซ่ก็โดนเหรอวะ
พี่เข็นเถอะหนูงงว่ะ
งงอะไรแค่เข็นกลับไปนี่ไงอย่าไปโดนเงาโซ่อย่าไปโดนเงาโซ่
อุ๊ย
ระวังเงาโซ่เด้อ
โอเค หนูต้องรอโซ่มันหมดเส้นก่อน
ใช่ใช่พี่ยังไม่ได้เข็นไป
เฮ้ย เชี่ย
ซุปก๋วยเตี๋ยวไปรอบนึง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหยุด stop stop
เก่งอ่ะพี่เก่งอ่ะ
เปิดดิ เฮ้ยแล้ว ไอ้โอ้โห เฮ้ยรู้สึกว่าสีมันเปลี่ยนนะ
ใช่ checkpoint checkpoint เฮ้ย
โอ้โหจะปุ๊บสลบปุ๊บปุ๋ย
เฮีย เดี๋ยวหนูจะคอย stop ผีไอ้ลูกแก้วเนี่ย
เอออยู่รอ stop ผีดิ
โอเค มันซับเบอร์ stop พี stop พีเดี๋ยว เหมือนทางแยก <chuckles>
<laughs> ทางไหนวะขึ้นไปข้างบนก่อนไป
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูออกว่ามันถ้าเข็นไปข้างล่างต่อน่าจะเป็นทางหลอก เข็นตามมุมอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ไถพลืดไถพลืด
<chuckles> มา checkpoint
อ้าวเหี้ย
stop พี stop พีเดี๋ยวหล่น
โอเคเอามันหล่นด้วยเหรอวะงี้
ไม่รู้แหละ แต่ stop พีมา checkpoint เฮ้ยเราต้องค่อยๆเข็นอย่างนี้ให้มันเข้านี้
นี่ไงก็ต้องช่วยกันเข็นดิ
เฮ้ย stop พี
ไม่ต้อง stop มันดันแม่งเลยอืม
โอเค อ้าวแล้วไอ้นี่จะไปไหนแล้วเราจะต้อง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยไอ้เนี่ยชุบปุ๊บปุ๊บกูลงกูลง กูลงเมียไม่ลงกูแตก
มามา
ยาวยาวไปยาวไปยาวไป
อุ้ยเหี้ยกูเกือบ
เฮ้ยเหี้ย อุ๊ยชิบหายแล้วเซ็นเซอร์ด้วย ไปละ โอ้โฮกูว่าแล้วว่าต้องจบแล้วดีนะไม่พลาดสอบอะ
<chuckles>
ไป
อาขึ้นเรือแล้วไปพายบึดจ้ำบึด
อ้าวแล้วพายไงอะ
กดบึดจ้ำบึดซ้ายไม่ interact อา
อ๋อ
เอาบึดจ้ำบึดเลี้ยว อ๋อไม่ต้องเลี้ยว
โอ้โฮไปเลยนิ้วไก่บายสู้อ้าวเชี่ยกูชิปเยอะเกิน